สวัสดีค่ะวันนี้เด็กจิ๋วนะคะจะพามาเที่ยวลานหิมะที่เอกมัยค่ะ gateway เอกมัยนะคะ นะคะเดี๋ยวพิมจะพาขึ้นไปชั้นสี่หรือห้าไม่รู้ค่ะไปกันเลย เฮ้ยเจอรถสวยค่ะนั่งก่อนแล้วกันนะคะ ไม่มีแบบขับรถได้ด้วย
จับตรงนี้ก่อนแล้วคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ไม่มีเรือเลยแล้วพิมจะพามาลงมาเล่นอีกทีค่ะคราวนี้เดี๋ยวอย่าเรียนจริงเลยค่ะ นี่นะคะเมืองหิมะอยู่ชั้นบนสุดแล้วค่ะเดี๋ยวเราพากันไปเลยนะคะอยู่ชั้นบนสุดนู่นนะคะไกลมาก ไม่เคยค่ะเปิดใหม่กึ๊ง เออเออไม่รู้ โจด้า นี่นะคะที่นี่เขาจะมีลดราคาอยู่นะคะเพื่อนๆ
แต่ว่าแพงกว่าที่พิมพ์ไปซื้อที่โรงงานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเหมือนเป๊ะเลยนะคะนะคะฮอตวิวค่ะที่พิมพ์เคยเล่นกับเฮโร่ค่ะเป็นคินพิมพ์ ถึงแล้วนะคะ snow Town ค่ะเป็นเป็นลานหิมะ
วันนี้ใครคะ
เมมิค่ะ
ถ่ายรูปกับพี่หมีนะคะ
หนึ่งสองคนท่าน่ารักค่ะ ท่าเท่ค่ะ ท่าหนาวค่ะ ท่าดีใจค่ะ
เย้ แผล
ถ้าค่าตั๋วเข้าเนี่ยถ้าเกิดเกินเก้าสิบเซนคนละหนึ่งร้อยต่ำกว่าเก้าสิบเซนแปดสิบบาทมีน้องทิพย์คนเดียวที่แปดสิบบาทนอกนั้นหนึ่งร้อยหมด
บอกเพื่อเอลซ่ามาแล้ว เข้าไปเลยค่ะ
เข้ามาแล้วมีกิจกรรมต่างๆใช่ไหมแล้วก็ถ้าจะเข้าลานหิมะตรงกลางที่มันเป็นหิมะต้องเสียคนละร้อยได้ครึ่งชั่วโมง
เขามีอุปกรณ์ให้เช่าด้วยค่ะแต่ แต่พี่ไม่เล่นอันนั้นนะ โอ้โห รองเท้าใหญ่มากเลยอ่ะ เออ รองเท้า นี่มีเลยจ้า วิธีนี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องค่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเรากูจะ
ของตัวเองไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวหายนะ
ของบัตรของตัวเอง ป๊าป๊า มาสิ
เดี๋ยวรอคุณแม่ก่อนลูก